หรอสวัสดีวัยรุ่นได้ ก็วันนี้นะฮะฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ก่อนเลยเข้ามาแล้วใครไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไหมนะเพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าพาทุกคนไปเที่ยวทะเลเพราะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปตามหารักแท้กันเว้ย บอกเลยว่าผมขนวิธีจีบสาวมาเพียบรับรองว่าวันนี้ยังไงผมก็ต้องตามหารักแท้ให้เจอสักคนหนึ่งนะครับทุกคนครับ แต่ระหว่างที่แบบ เราขับรถไปทะเลแม่ก็อยากจะบอกทุกคนหน่อยละกันนะว่าอยากให้ทุกคนแบบ ใครไม่เคยกดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปหน่อยละกันนะฮะเพราะว่าช่องนี้มันไม่ได้ทำคลิปลงนานใช่ไหมการแจ้งเตือนอะไรเงี้ยมันก็หายไปไงอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์หน่อยนะฮะมันจะได้แบบมีคนดูเยอะๆผมได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะฮะทุกคนก็เดี๋ยวจะมีหนังอะไรอีกเพียบเลยนะก็รับรองว่าสนุกสนานใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ป่ะเดี๋ยวเรารีบดิฟบิดรถไปทะเลกันเลยดีกว่านะจ๊ะ เอ้ย เอาขับรถยนต์น่าจะดีกว่านะครับทุกคนครับไปเฮ้ยอะไรมาเนี่ย ถึงทะเลแล้ว ทำเสียงดิฟเองด้วยโอ้โหปะโถถึงแล้วทะเล นั่นมันโอ้ย สาวเพียบเลยโอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอาสักคนละกันใครก็ได้ตอนเนี้ย โอ้ยใครดีวะเนี่ยสามคนนี้ดีไหมนะ สุดยอดเลยแต่ละคนนะ แม้แต่เอาห่างตามองตรงๆไม่ได้เดี๋ยวโดนเขาตบเฮ้ย แม่สาวน้อย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย นอนอาบแดดกันเต็มไปเบิร์ดจ้าจ้า นอนอาบแดดแบบนี้เดี๋ยวดำนะครับไปนอนห้องผมไหมจ้าแอร์เย็นด้วย แต่สองคนนี้ อุ้ยใครดีวะเนี่ยอุ้ยคนนี้แหละโดนใจโดนใจเลยจ้าจ้าผิวแทน สวัสดีครับคุณผู้หญิงครับ
ฮะ มีอะไรเหรอคะ
อยากจะชวนมาสานสัมพันธ์กันนะ
ไม่เอาอะไปก่อนนะ
เอ้า
เอาไอ้
รีบไปไหนอะครับเนี่ย
นี่เมียกูไม่เห็นนะฮะ
โอ้ ย
พูดไม่ฟังเลยเมียกูไม่รู้อ่ะเมื่อกี้นะ
ไอ้ ผลักทำไมล่ะฮะจะล้ม
โอ้ยพูดดีๆก็ได้
โอ้ยสาวก็ไม่ชอบเพิ่งจะมาหาเรื่องอีกปะโถ
กูไม่ได้หาเรื่องนั่นเมียกู
เฮ้ยหาคนอื่นไม่ได้ปะเอาที่ไม่มีผัวแล้วกัน รู้แล้วผู้หญิงเขาชอบแบบแบดบอยใช่ไหมช่วยๆเร็วๆเถื่อนๆหน่อย ได้เลยน้องเสื้อส้มนี่แหละ หวัดดีเสื้อส้ม
เออ ค่ะ
หวัดดี
ค่ะ
ชื่ออะไรเหรอ
เออไม่บอกแล้วกันนะคะ
ฮะ เฮ้ยไม่บอกอ่ะพี่เลือกที่หลักนะ เอ้ย
โอ้ ย
นี่ว่าแต่เสื้อส้มมีผัวยังอ่ะ
ไม่รู้จักกันพูดดีๆหน่อยไม่ได้เหรอคะ
เอ้ยพี่จะพูดดีได้ไงกันเนาะนี่มันสไตล์พี่มันแบดบอยอ่ะเถื่อนๆอ่ะน้องชอบไหมล่ะ
คุยก็ไม่มองหน้ากูอีก
สรุปแล้วมีผัวหรือไม่มีผัวเล่าตอบมาสิ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแน่นะงั้นพี่จีบนะ
อะไรเนี่ย
เอาจะไปไหนอะหยุดคุยกันก่อนดิ
โอ้ยเลิกตามมาสักทีเถอะนะ
เอ้ยไปเดินเล่นห้องพี่สักคืนไหม
นี่หยุดตามมาได้แล้ว
อ้าวหยุดได้ยังไงล่ะไอ้นี่
เฮ้ยเลือกใครอีนี่
เอาก็เธอนั่นแหละก็ไม่ยอมบอกชื่อเลยนี่ดิไม่ชอบเหรอ
ไม่ได้ชื่ออีนี่เว้ย
เอ้ยก็ไม่บอกชื่อเองเนี่ยก็เรียกไอ้นี่แหละ
เลิกตามสักทีเถอะ
เอาก็งั้นก็ไปด้วยกันนี่ไปห้องกันก่อนเดี๋ยวจะเลิกตาม
ไม่ไป
ไปเถอะนะ สนุกนะรับรองเอ้ยมัน
ไม่อยากไป ไปไกลๆไป
อันนะกินเหล้าได้อาจจะเมากินเหล้าได้อาจจะมันนะไม่รู้เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวดิจะตกทะเลแล้วนะจะไปไหน
ทางเดินมีเยอะแยะจะมาเบียดทำไมเนี่ย
เอ้ย หรือว่าชอบในน้ำไหมในน้ำก็ได้นะพี่ไม่ติด
ไม่ชอบอะไรทั้งนั้นไม่ชอบหน้ามึงด้วย
เอ้ยเอ้ยใจเย็นดิอย่าเพิ่งตัดสินนะเดินวนอีกแล้วจะไปไหนล่ะเนี่ย
อุ้ย เลิกตามสักทีได้ไหม
ฮะ เอ้ยหนูจ๋ารอพี่ก่อน
เป็นหมาตามกินขี้อยู่ได้
เฮ้ยจะกินมึงนี่แหละเดี๋ยวพี่โชว์ความเถื่อนให้ดูเป็นไงล่ะเถื่อนพอไหม
เอ้าเอ้า
วหนึ่งเรียกวสองเอาตำรวจมาทั้งโรงพักทั้งจังหวัด ตอนนี้พบชายโรคจิตต่อยผู้ชายโชว์ผู้หญิงเพื่อจีบสาว
นะ อะไรกันวะ ตำรวจเขามาทำอะไรกันวะเนี่ย
มีโทษถึงประหารชีวิตรีบมาเร็ว
ตำรวจมาทำอะไรกันแถวนี้วะเฮ้ยทำไงสาวจะชอบวะเนี่ยฮะโอ้ย
ไอ้หยุดนะเว้ย
อะใครผมเหรอ
แกนั่นแหละไอ้มันชักปืนยิงมันเลย
เดี๋ยวไอ้ตำรวจเดี๋ยวยิงให้ฟังก่อน อันนั้นตันเตน เทละเซ เอฟเฟกต์เสียงเองไม่ต้องใส่ เป็นไงล่ะครับหลังจากที่ผมเคลียร์กับตำรวจไปเรียบร้อย ผมก็เลยได้รู้มาว่าผู้หญิงส่วนใหญ่อะนะเขาชอบคนเลวแต่เขาอะจะไปรักกับคนหน้าตาดีแต่สุดท้ายแล้วอะชีอะจะแต่งงานกับคนรวย นะ ผมมันก็นิสัยผู้ชายรวยด้วยดิ นี่ดูรถผมก่อนอยากได้รถคันไหนบอกนะจะเอาแนววินเทจไหมสีไข่นะ คันนี้บอกเลยว่ารถแข่งนี่ซื้อมาจากอเมริกา นี่หรือว่าจะคันนี้สี limited นะสีแหบอะไรถ้าอย่าผวนนะ หรือว่าจะคันนี้แรงที่สุดในโลกถ้าน้องชอบความไวรับรองว่าเอวพี่ไม่แพ้ใครแน่นอนนะ หรือว่ายังไม่พออยากแบบไปกลางอากาศพี่ก็มีฮอ รอแป๊บนะรอแป๊บหนึ่งสตาร์ทยังไงวะอะไรโอเคขึ้นมาแล้ว มาอันน่าเป็นไงเล่า เดี๋ยวมันขับไงวะเนี่ยเดี๋ยว จอดเลยละกันนะจ๊ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่จ้างนักเครื่องบินนักเครื่องบินอะไรล่ะนักบินมาขับให้ละกันเวลาน้องอยากขับนะ หรือว่ายังใหญ่ไม่พอไหมพี่ยังมีใหญ่กว่านี้นะแต่จริงๆนอกจากบอลลูนอย่างอื่นพี่ใหญ่กว่าบอลลูนอีก <laughs> อยากดูมาที่ห้อง โอเคเดี๋ยวพี่โชว์บอลลูนของพี่ให้ดูว่าบอลลูนของพี่อ่ะมันขับได้จริงๆมันไม่ใช่ของเก๊ แป๊บนึงนะมันช้า ขึ้นดิบอลลูนอันน่ามาแล้วอันน่า ถ้าน้องเป็นแฟนพี่รับรองพี่จะปิดติดหน้าน้องไว้ที่บอลลูนให้คนทั้งโลกมันรู้ แต่ว่าแต่บอลลูนมันลงยังไงวะเนี่ยโอ้โหสวยแล้วกู ลงยังไงไปทะเลแล้วกันนะ บอลลูนไม่เป็นไรพี่ทิ้งได้พี่รวยแต่เอาชีวิตกูก่อนนะ ผมยืนอยู่นี่3 ชั่วโมงแล้วไม่มีสาวมาหาสักคนเขาคงคิดว่าเราเป็นเซลล์ขายรถใช่ไหมเนี่ย สุดท้ายผมก็เข้าใจแล้วครับ ว่าคนอย่างผมอ่ะมันคงไม่มีใครรักหรอกต่อให้ทำดีแค่ไหนอ่ะก็ไม่มีใครเอาอยู่ดี เฮ้ยคนสุดท้ายแล้วแล้วกัน ถ้ายังไม่ได้คนนี้มีสอบใครแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เธอเราขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ
เอ้ย
เอาเธอเดี๋ยวรอฉันก่อนดิอยากจะคุยด้วยนิดเดียว
ฮัลโหลคุณตำรวจคะพอดีมีผู้ชายเดินตามหนูมาเอ้ยจะตามมาทำไมเนี่ย
เธอ เดี๋ยว เราแค่อยากจะเดินไปด้วยคุยกับเธอไปด้วยนิดเดียวเองนะ
ไม่ใช่โรคจิตแน่นะ
แน่เราไปหาหมอมาแล้วเราไม่ได้เป็นโรคจิตแต่เราเป็นโรค
โรคอะไรอ่ะ
นี้มีแต่เธออะ ล้อเล่นแต่เราเป็นโรคจริงๆนะ
โรคอะไร
โลกนี้เราคงขาดเธอไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
นี่เราล้อเล่นเอาจริงแล้วเราเป็นโรคหัดอะเธอ
หัดอะไรอ่ะ
หัดพูดว่ารักเธอนะ
โอ้ยนี่ต้องการอะไรเนี่ย
ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกก็อยากจะต้องการหัวใจเธอมาดูแลหน่อยอะ
โอ้ยพอได้แล้วตอนนี้ฉันยิ่งมึนๆอยู่เดี๋ยวฉันจะอ้วกเอานะ
<laughs> นี่ เราขอโอกาสที่จะได้คุยกับเธอหน่อยได้ไหมอ่ะแค่คุยกันก็พอนะ
เฮ้ยอืม
จริงนะเธอให้เราลองคุยกับเธอจริงๆนะ
อืมถ้ายังพูดอีกอ่ะจะไม่ให้คุยแล้วนะ
โอเคโอเคโอเคแล้วว่าแต่เธอชื่ออะไรหรอเราชื่อนุกนะ
เราชื่อนิ้ง
เออนุกกับนิ้งดูเข้ากันดีเนาะ <laughs> แล้วว่าแต่ชื่อนิ้งแบบนี้เธอต้องชอบเลี้ยงลิงอะดิ
ฮะเลี้ยงลิงเนี่ยนะ
เธอต้องมีลิงเยอะเลยใช่ไหม
ไม่ได้เลี้ยง
มีดิต้องมีเยอะเลยดิชื่อนิ้งอ่ะ
จะมีได้ไงอ่ะก็ฉันไม่ได้เลี้ยงอ่ะ
ก็ลิงนักรักนิ้งไง
โอ้
<laughs> ว่าแต่เธอจะเป็นอะไรไหมถ้าจะขอไปส่งบ้านอ่ะวันเนี้ย
เอออยากมาก็ตามมาดิ
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยเมียเฮ้ยรอก่อน